สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับปองปายนะครับสุขุสุคนนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับพอๆกันครับวันนี้ครับตรงกับวันที่อ่าห้านะครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้อนี้มีแอมดีแอมสวยครับแอมกำลังแรงๆนะครับผมมาฝากพี่ตอนน้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นในด้านของนะครับสินค้ามือสองนะครับคุณภาพดีนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมครับพี่น้องครับอ่ะก่อนอื่นนะครับรายงานเหนือรายงานตัวเขาเฮาน้ำพี่น้ำน้องสะก่อนครับพี่น้องลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว เมืองนำดำครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ อ่าเข้าสู่ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อ อ่าสร้างขึ้นมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้นะครับบ่สิเป็นในด้านของ อ่ากำลังขับกำลังวัดเกี่ยวกับ power amp นะครับพี่น้องครับหรือว่าสิเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการอ่า ต่อเครื่องเสียงนะครับเกี่ยวกับการใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับพี่น้องครับย้ำว่าเป็นแค่ความรู้เบื้องต้นสำหรับพี่น้องมือใหม่เฮาเท่านั้นเด้อนะครับเขามาแล้วก็หวังว่าพี่ว่าน้องเฮาสิได้ความรู้ไปบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยครับนี่คือจุดประสงค์เอ้ยจุดประสงค์สนอก <laughs> จุดประสงค์หลักๆนะครับของทางช่องลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเฮานะครับพี่น้องครับมีหยังนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับพี่น้องครับขอแค่โทรมาเรียนนำกันโทรมาคุยกันครับพี่น้องครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผม เอ็ม ดี เอ็ม ดังครับจากค่ายค่ายชัยภูมิครับจากอ่า First Ampo นะครับพี่น้องครับรหัสที่ ดี เอ็กซ์ บี ห้าศูนย์ศูนย์สอง ครับพี่น้องครับแท่นนี้ก็ยังถือว่าสภาพสวยครับพี่น้องครับมีอ่าทั้งหลังก็สิอ่า มีรอยขีดขูดแน่นะครับตามการใช้งานนะครับแต่ข้างในก็ยังเดิมๆครับพี่น้องครับขูดก็ขูดบ่หลายครับพี่น้องครับสภาพนี่บอกเลยว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับสายดันเบสนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับหูละสี่ดอกนะครับผมอิ่มๆแน่นๆแน่นอนครับสำหรับ เอฟ เอ ห้าศูนย์ศูนย์สอง ครับพี่น้องครับสเปคสองโอห์มตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย วัตต์นะครับอยู่ที่สองโอห์มนะครับ สามพันแปดร้อย วัตต์อยู่ที่สองโอห์มนะครับทำขึ้นมานะครับเพื่อ ในการขับเบสโดยเฉพาะนะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าขึ้นมาขับเบสโดยเฉพาะแล้วมันสิขับกลางบ่ได้เด้พี่น้องครับอ่าขับได้อยู่นะครับพี่น้องครับแต่ความละเอียดมันอาจสิอ่าบ่ปานใดนะครับพี่น้องครับแต่เรื่องขับเบสนี่ไว้ใจได้เลยครับพี่น้องครับทนอึดแรงนะครับราคาอ่าเด่นๆนะครับในเรื่องนึงก็คือเรื่องของบริการหลังการขายครับพี่น้องครับ เว้าเพื่อนเรื่องแอมนะครับผมแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อครับพี่น้องครับพังเป็นหมดครับพี่น้องครับ บ่สิเป็นแอมดังๆแอมแพงๆ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น พังเป็นหมดครับพี่น้องครับแต่มันอยู่ที่ จุดขายจุดหนึ่งก็คือจุดบริการหลังการขายส่งเร็วนะครับเข้มเร็วนะครับราคาบ่แพงพี่น้องครับเอาใจใส่นะครับแอมทุกตัวออกจาก First Amp Pro นะครับเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเอาใจใส่ติดตามพี่ติดตามน้องนะครับมีปัญหาหยังโทรไปสอบถามมาได้นะครับค่าซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับก็บ่ได้เสียนะครับพี่น้องครับก็เสียแค่ค่าส่งไปส่งกลับเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวนี้นะครับเพิ่นจองไว้แล้วนะครับเพิ่นจองไว้แล้วว่าสิเอาอยู่นะครับว่าสิโอนเงินมื้อนี้ละนะครับว่าสิโอนเงินวันที่ห้านี้ละนะครับแต่อ่าก็รอนะครับรอบางเพิ่นนะครับถ้า อ่าผู้ใดนะครับสนจิตสนใจนะครับหรือว่ามีเจ้าหนึ่งนะครับโทรหาผมอยู่เมื่อวานนะครับว่าอยากได้ห้าศูนย์สองนี่แหละนะครับผมก็ต่อคิวนะครับต่อคิวอยู่นะครับผมจำเบอร์บ่ได้ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็อ่าซอยคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอเด้อนะครับว่าเป็นคนโทรมาหาผมเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นแอม class D พี่น้องครับเป็นแอม class D full bridge นะครับพี่น้องครับแอม class D full bridge นะครับแรงแน่นอนครับพี่น้องสิบแปดนิ้วหัวละสี่ดอกนะครับใส่อ่าปกติกะตัวนี้ก็รองรับงานตั้งแต่งานเล็กๆน้อยๆจนถึงงานแบบอ่าระดับงานคอนเสิร์ตนะครับได้สบายเลยคอนเสิร์ตลำซิ่งนี่สิครับพี่น้องครับคอนเสิร์ตลำซิ่งใหญ่ๆนะครับได้สบายๆเลยนะครับตั้งแต่งานเล่นตั้งแต่สามทุ่มฮอดตีสองพี่น้องครับก็คืออ่าปกติครับเครื่องบ่ฮ้อนมากมายครับพี่น้องครับเครื่องธรรมดาเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะผมสีมาทดสอบให้พี่น้องเขาฟังว่ามันปกติดีบ่นะครับทั้งสอง channel นะครับพี่น้องครับทั้งสอง channel มันทั้งมันเป็น switching ครับพี่น้องหนึ่งมันกินกระแสไฟบ่หลายนะครับแต่มันให้อ่าความแรงนะครับพี่น้องครับกินกระแสไฟบ่หลายแล้วก็น้ำหนักก็สิประมาณสิบนะครับพี่น้องครับสิบโลสิบกว่าโลนิดๆประมาณนี้นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าพ่อจมพ่อไปพ่อมานะครับ <laughs> อ่ะเบาหลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้องครับเปิดให้พี่น้องเขาฟังนะครับเบิ่งทดสอบเบิ่งว่ามันปกติทั้งสอง channel บ่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับมันจะมีพอพอพอจะเสียบปลั๊กครับมันจะมีไฟโชว์อยู่สวิตช์ขึ้นเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับรุ่นนี้นะครับพี่น้องครับ ปั๊บ โอ้ไฟสีงามเว้ย <laughs> ไฟสีสวยไฟสีสวยนะครับพี่น้อง ผมลองเบิ่งช่อง อาจจะเป็นช่อง ช่องช่อง B เพราะว่าได้เสียบช่อง B ไว้แล้วพี่น้อง
แท้นอ
นี่ครับช่อง B ครับ
หลวงพ่อช่วยที
แค่สกิดแค่สกิด <laughs> แค่สกิด เอาไหมเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์พี่น้องครับบางเพลง <laughs> ไล่แห่ไล่เฮอถึงจะบากกันดูพี่น้อง หยุดหยุด เจ็ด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  ใช้แน่นสองก็ถือว่าปกติดีครับพี่น้อง เสียงดีได้พี่น้องเสียงดีครับ บอกเลยว่าเป็นแอมรุ่นยอดนิยมครับพี่น้องครับ โอ้ยว่ามันดีเจพี่น้อง <laughs> เชิบเชิบเชิบ เอาเป็นว่าช่องสองปกติครับพี่น้องครับเข้ามาทดสอบเบิงใน channel A กันแล้วกันครับพี่น้องครับ แต่งตัวบ่สุภาพขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อย่าสอดเด้อ ยังไม่ได้ลงกาวอยู่ แน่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  ห่วยมันออกยากแท้ เอามาลองเบิ่งในนั้นของ Channel A ครับพี่น้องครับ Channel A กับปกติดีครับพี่น้องครับเสียงดีเลยทีเดียวนะครับ ขายในอยู่ที่ราคานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งถึงที่นอนครับพี่น้องครับ สนใจสนใจนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับผมถ้ารุดจองผมสีแจ้งทันทีครับพี่น้องครับ แต่อันนี้เขาก็ลองเบิ่งให้พี่น้องเฮานะครับได้มั่นใจว่าออกจากนี้ครับปกติดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบแปดนิ้วหัวละสี่ดอกสบายสบายครับพี่น้องครับอ่ะนะครับผมทดสอบแล้วนะครับถือว่าผ่านนะครับโอเคเลยทั้งสอง channel ปกติดีนะครับผมสำหรับพี่น้องสนจิตสนใจนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับยอดกด subscribe ครับพี่น้องครับอ่าขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งนะครับเพื่อต้อนรับคิงเม็บคลิปใหม่ๆเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเฮา ได้สั่งคลิปดีๆนะครับขึ้นมาให้พี่น้องเฮานะครับได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้ เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆเบย <laughs> คลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมสบายดีครับ แจ๋ว